วันนี้เราจะมาเฮ็ดไส้ซาลาเปาจ้ะ อันนี้ข้อยเฮ็ดถั่วดำกับถั่วเหลืองเด้อพี่น้อง ก็คือต้มใส่กัน กะมันสุกแล้วล่ะ ต้มเถอะ มันสุกแล้ว ข้อยจะมาปรุง ข้อยจะใส่เกลือไปเท่านี้ค่ะ นิดนึง สูตรข้อย ทดลอง ทดลอง เรามาลุ้นกันค่ะ ว่าข้อยจะเฮ็ดสำเร็จบ่พี่น้อง ผงปรุงรสเข้าไปนิดนึง พอเด้อ ส่ำนี้พอ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย น้ำตาลเข้าไปค่ะ พอเด้อ ส่ำนี้ ต่อไป แป้งข้าวโพดค่ะ ใส่ไปเท่าใดล่ะพี่น้อง 4 ช้อน หนึ่ง สอง อุ้ย หล่น สาม สี่ พอแล้ว ปิดฝาไว้ แป้งข้าวโพดไว้ แล้วก็คนค่ะ เขาเฮ็ดจั่งซี้บ่ล่ะพี่น้อง ใส่ซาลาเปาไหม เราจะมาทำกันนะคะ มันก็เข้ากันแล้วนะคะ ไปหาเครื่องปั่นมาปั่นดีกว่า เราก็ได้เครื่องปั่นมานะคะ แล้วเราก็ใส่ใบมีดนะคะ แล้วเราก็จะตักอันนี้ใส่ ประมาณเท่านี้ก่อนนะ ปั่นทีละนิดนึง ใส่น้ำนิดนึง เดี๋ยวเครื่องมันไม่เดิน เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ข้อยว่าข้อยจะบ่เอาแหลกคักดอกพี่น้อง พอรู้ว่าไส้เป็นไส้อะนะ เราก็จะเทออก เอาใบมีดออกกัน เทออก มันก็จะได้ไส้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปั่นให้มันหมดนี่นะคะ ต่อไปแล้วเราไปทำแป้งกันนะคะ เฮาจะมาผสมแป้งซาลาเปาจ้ะ อย่าบอกเด้อว่าข้อยฮู้ ข้อยบ่ฮู้ดอก ข้อยจะใส่ยีสต์เข้าไปประมาณ 6 ช้อนพี่น้อง แป้งนี่เป็นแป้งสาลีเด้อ ก็บ่ฮู้ว่ามันจะสำเร็จบ่ ก็บ่ฮู้ว่ามันจะสำเร็จเด้อ แต่อันนี้ก็เป็นผงฟูเด้อ ใส่ประมาณ 5 ช้อน 5 ช้อนนี่ล่ะ แล้วก็หาช้อนมาส่งกันพี่น้อง ส่งเข้ากันจักหน่อย ข้อยเฮ็ดมาแล้วเด้อพี่น้อง อุ้ย ไม่อยากจะโม้เลย ทำผิดพลาดมาแล้วนะคะ อันซาลาเปากะติดก้นหม้อ ตักขึ้นมากะแตก เป็นกะบ่เป็นก้อนเด้อ <laughs> บ่แม่นข้อยจะมาสอนผู้ใดเด้นี่ ข้อยจะมาเฮ็ดทดลองเบิ่ง บ่มีครูใดสอนดอก ข้อยก็อ่านๆ เบิ่ง เห็นเขาเฮ็ดอยู่ใน YouTube ข้อยก็ไปเบิ่ง แล้วข้อยก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งให้พี่น้อง บ่มีสูตรดอกพี่น้อง อันนี้นมข้นหวานเด้อ นมข้นหวาน ข้อยว่ามันเข้ากันแล้วล่ะ ข้อยก็จะใส่น้ำตาลเด้อพี่น้อง ใส่ประมาณเท่านี้ล่ะ มาตรฐานดูด้วยสายตานะคะ มาตรฐานดูด้วยสายตานะคะ บ่ได้มาสอนเด้อ บ่ได้มาสอน อันนี้คือข้อยมาหัดเฮ็ด ข้อยบ่ได้ไปเรียนมาหม่องใดดอก ข้อยก็จะเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ เฮ็ดไปรอบที่ 1 ไม่ได้สำเร็จนะคะ อย่าว่านางทำสำเร็จนะคะ ไม่สำเร็จ แล้วก็ไม่กล้าเอาไปให้คนอื่นกินด้วยค่ะ เพราะว่าตักปุ๊บแตกปั๊บเลยพี่น้อง บ่เป็นก้อน ติดก้นหม้ออีกต่างหาก อาย อายค่ะ รอบต่อไป อันนี้นมข้นหวานเด้อ ประมาณกระป๋องหนึ่งข่อยก็ใส่ครึ่งกระป๋องอะพี่น้อง บ่ได้ใส่หมดดอก เพราะว่าข่อยสังเกตเบิ่ง ข่อยใส่หลายมันจะ แป้งมันบ่เป็นก้อนเนี่ยพี่น้อง รอบที่แล้วมันเหนียวเหนียว จนว่าข่อยบ่ทันได้โพสต์อยู่ ข่อยเฮ็ดแล้วข่อยก็บ่ทันได้โพสต์เบิ่งว่าข่อยนวดเป็นจั่งใดให้พวกเจ้าเบิ่ง ข่อยอยากอายแฮง รอบนี้จะสำเร็จบ่เด้อ ถ้าสำเร็จข่อยก็จะโพสต์ให้เบิ่งเด้อ ถ้าบ่สำเร็จคลิปนี้ก็จะหายไปอีกกาลนานเทิน อีกโดนเลยแหละพี่น้อง อันนี้น้ำมัน เขาว่าเฮ็ดด้วยมาจากน้ำมันรำข้าว น้ำมันข้าว เฮ็ดมาด้วยน้ำมันข้าวอีหยังนี่ล่ะ เอ้า รอบนี้คือน้ำคือบ่ค่อยมีว่ะพี่น้อง นวดแล้วบ่จับเป็นก้อนเด้ทีนี้ ข่อยต้องเอาน้ำมาเติมหรือเปล่าวะ แป้งมันหลายหลาย ตายแล้ว อันนี้แป้งมันน่าจะเยอะนะ มันไม่ คราวที่แล้วข่อยใส่เทิงข้นจืดเทิงข้นหวานพี่น้อง ใส่หลาย รอบนี้นะ ใส่ครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวข่อยต้องเอา แบบว่าข่อยใส่หลายเกินไปนะ ข่อยใส่แป้งมันหลาย มันก็เลยบ่ทันได้เป็นก้อนอยู่ เดี๋ยวข่อยจะเพิ่มไปแค่นิดนึงพอ เพราะว่าแป้งข่อยมันบ่จับเป็นก้อน ข่อยว่า ต้องใส่หมดกระป๋องเลยพี่น้อง ว่ามันจะจับเป็นก้อนบ่ ข่อยจะใส่ไปอีก ถ้ามันบ่ได้จั่งใดข่อยก็จะเอาน้ำลงไปใส่เพิ่มอีกกันเด้อ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพราะว่าทำไม่สำเร็จมาแล้วค่ะ <laughs> ทำไม่สำเร็จมาแล้วค่ะ อ่ะ รอบนี้ โอมะลึกกึกกึย มะลึกกึกกึย มะลึกกุกกุย จงสำเร็จเพียง ต้องใส่เวทมนต์ดิพี่น้อง เฮ็ดซาลาเปานี่ต้องใส่เวทมนต์ดินี่ เขาถามว่า ทำเป็นเหรอถึงซื้อเครื่องมาทำ บ่เป็นดอก ข่อยยิ่งอยากเฮ็ดด้วยใจรักว่าซั่น ด้วยใจรัก เอ้าพี่น้อง คือติดมือข่อยจั่งซี้วะ ติดมือข่อยแล้วเด้พี่น้อง ติดมือแต่ไม่เป็นก้อนนะคะ ข่อยก็จะเติมน้ำเข้าไปอีกเด้อพี่น้อง ข่อยจะเอาน้ำเปล่าเทใส่อันนี้แหละ อุยส่วน นี่นะคะ เราก็จะใส่น้ำ ไม่มีตวงนะคะ กะว่าทำยังไงก็ได้ ให้แป้งมันจับกันเป็นก้อนแค่นั้นพอ จบอวสาน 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 เอ้า มันอัดคลิปข่อยบ่นี่ เออ สงสัยอัดอยู่ ถ้าบ่อัดคลิปข่อยจะนองน้ำตาเลยล่ะ อุตส่าห์ทำมาแต่โดนแต่ดี เม้ามอยอยู่คนเดียวกะกุ้มเลยล่ะพี่น้อง เฮ้ย ทำไมมันไม่เป็นก้อนนะ เขาทำยังไงให้มันเป็นก้อนนะ ใส่น้ำเข้าไปอีกสักหน่อย นี่ ใส่สองรอบสามรอบ บ่มีมาตรฐานพี่น้อง ตำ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  ตำตะรำตำตำ ตำตะรำตำตำ ทำไมติดมือข่อยน้อ ทำไมติดมือข่อยน้อ ทำไมแป้งถึงติดมือข่อยน้อ มายุ่มมาย่วยอยู่น้อ ซาลาเปาเขาทำอย่างไง เขาต้องนวดกลึงๆ นะคะ เอา ข่อยทดลองเฮ็ด เห็นพวกเขาเจ้าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ <laughs> กู ข่อยเห็นเขาเจ้านวดจั่งซี้ล่ะ ใกล้จะเป็นแล้วนะ ใกล้จะเป็นรูปร่างแล้ว เขาเจ้าก็นวดจั่งซี้ล่ะ เป็น เอาเป็นนะ เป็น เป็น เป็นแน่ซาลาเปา เป็น กูจะเป็น หรือมึงจะเป็นซาลาเปา มึงต้องเป็นนะ มันติดมือเหรอ เขาบอกให้กลึงๆ มนๆ อย่างนี้ ถ้ามันติดมือ ก็กลึงๆ ไปอย่างนี้แหละ คงจะเป็นอยู่นะ โอ้โห นวดจนได้ที่ละ นวดต่อไป ให้เข้ากัน ซาลาเปามันต้องเป็นหน้าตาจั่งซี้บ่ แป้งซาลาเปาต้องเป็นหน้าตาจั่งซี้บ่พี่น้อง ข้อยคือจั่งเห็นเขาเจ้านวด งามงามแท้ อันเวอร์ชันเขาเจ้ากับเวอร์ชันข่อยมันคือบ่คือกันแท้วะ เวอร์ชันข่อยคือเป็นเหนียว เหนียวนุบนับนุบนับจั่งซี้วะ สงสัยเวอร์ชันของเรามันจะซาลาเปาเทพมั้งเนี่ย คน ซาลาเปาเทพก็ซาลาเปาเทพ คลึงอย่างนี้นะคะ นวดแป้งค่ะ นวดแป้ง โอ้ย เมื่อย ติดมือก็ติดมือ ซาลาเปานี่แม่นนะ หลายเที่ยแล้วนะ หลายเที่ย หลายเที่ยแล้วนะ หลายเที่ยแล้ว เมื่อยจังเลย นี่ ทำทุกครั้งก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย ว่าจะเป็นเหมือนมืออาชีพก็ไม่ได้เลย นะ ติดมือ พอก่อนนะ เดี๋ยวไปนอน 1 ชั่วโมงก่อน ทำใจก่อน เดี๋ยวจะเอาผ้าคลุมไว้ บ๊ายบาย เดี๋ยว 1 ชั่วโมงผ่านไปมาเจอกันใหม่ อันนี้เอาผ้าคลุมไว้นะคะ เพราะว่าข่อยเฮ็ดเมื่อยพี่น้อง นวดจั่งใดมันก็บ่เป็นก้อนคือจั่งชาวบ้านชาวเมือง ข่อยจะไปนอนเว็นกันเด้อ เดี๋ยวเฮาตื่นมาเบิ่งมันอีกว่ามันเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปนอนเว็นก่อน เอามาปั้นเป็นก้อนน้อยๆ จั่งซี้พี่น้อง อันนี้ข่อยก็ทาแป้งผงมันข้าวสาลีทาลงไปเลย อันนี้ก็ไส้มันข่อยแช่ตู้เย็นไว้ ข่อยจะเอามาใส่อันนี้ แล้วก็แผ่น อันนี้ฮองมันบ่ให้มันติดก้น ข่อยก็แผ่นหนึ่ง ข่อยตัดแค่สามแผ่นพี่น้อง แผ่นหนึ่งมันได้หลายชิ้นอยู่ ข่อยก็ตัดมาเตรียมไว้ เรามารีดแล้วก็ โอ้ มาลงคงเข่งตำเลย มารีดเบิ่งพี่น้อง ให้มันเป็นแผ่นแบนๆ เอา มันก็ติดไม้ข่อยเนาะทีนี้ แต่ว่าเขาบอกว่า รีดแต่ข้างๆ มันก็พอว่าซั่นพี่น้อง เอากลางๆ มันให้มันนูนๆ รีดแต่ขอบๆ มันให้มันแบนๆ ว่าซั่น เอาส่ำใดเนาะ มันจะได้แบนขนาดใดเนาะ มาเรามาลุ้นกัน ว่ามันจะได้แบนขนาดไหนนะคะ เอาแป้งออกก่อน ไม่ใช่มืออาชีพนะคะ ไม่ใช่มืออาชีพ มือสมัครเล่นนะคะ ได้แล้วเด้อพี่น้อง จั่งซี้ ข่อยก็จะตักไส้มันใส่ อันนี้ถั่วเหลืองผสมถั่วดำเด้อ เราก็จะเฮ็ดกีบเนาะ สงสัยไส้อันนี้ข่อยใส่หลายเกินไปพี่น้อง โอ้ย เบิ่งข่อยเฮ็ดกีบ อันนี้สงสัยไส้มันจะเยอะเกินไป เราต้องตัดให้น้อยกว่านี้นะคะ อันนี้ไส้มันเยอะเกินไปค่ะ ซาลาเปาข่อย ได้แล้วพี่น้องหนึ่งอัน และแล้ว และแล้ว เอ้า ตบ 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 แล้วก็จะเอานี่มาฮองนะพี่น้อง ว้าว เลิศหรู เลิศหรู เวอร์วัง <laughs> เวอร์วัง เวอร์วัง ขำตัวเอง ได้แล้วนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วเราก็ทำชิ้นต่อไปนะคะ ตื่นเต้น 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 อันนี้นะ ฝีมืออีหลีเนาะ คนที่เฮ็ดนี่เนาะ แบบว่าฝีมือเด้ ข่อยเด้อ ถ้าสั่งออเดอร์ข่อยเด้อ สั่งปีนี้ปีหน้าจั่งได้กินเด้อพี่น้อง ซาลาเปาของข่อย สั่งปีนี้ปีหน้าเจอกันนะ <laughs> เฮ็ดบ่ทันกินดอกพี่น้อง มันงานประณีตศิลป์คักโพดข่อยว่า ประณีตศิลป์นะคะ โอ้ ได้ละ อันนี้เราจะตักคำให้น้อยๆ หน่อย ให้น้อยๆ ลงจักหน่อยเด้อพี่น้อง คำนี้ อันนี้นะคะ อ้อมๆ นะคะ อ้อมๆ สักหน่อย มื้อนี้ฮอลิเดย์ข่อยพี่น้อง ข่อยก็เลยได้มาเฮ็ด ข่อยก็ใฝ่ฝันที่อยากจะเฮ็ดซาลาเปาพี่น้อง ข่อยบ่ได้ไปเรียนไสดอก ข่อยก็เปิด YouTube แล้วข่อยก็ศึกษาเอง ข่อยก็มาประยุกต์ใช้เอง แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดตามสูตรที่เขาเจ้าบอกเป๊ะๆ ดอก สูตรนี้ก็คือว่าสูตรตามใจฉันแหละพี่น้อง อยากได้เท่าใดก็ใส่ เห็นบ่ จีบมัน อันนี้ก็อันที่สองเด้อค่ะ ว้าว ชีวิตต้องสู้ เดี๋ยวเจอกันแล้วเราไปนึ่งกันนะคะ เฮามานึ่งซาลาเปากันจ้ะ จุดเตาแก๊สเด้อพี่น้อง เอาไฟไม่แรงมากนะคะ เอาน้ำใส่หม้อนึ่งเด้อพี่น้อง ที่เฮาจะนึ่ง แล้วก็ใส่ถาดซึ้งลงไป อย่าให้น้ำสูงมาถึงระดับนี้เด้อ กะว่ามันฟด มันต้องเดือดบ่มาถึงตรงนี้ แล้วซาลาเปาที่ข่อยปั้นพี่น้อง แล้วก็จะใส่เรียงกันเข้าไป เราจะตั้งเวลาไว้ 12 นาทีพี่น้อง แล้วเราก็จะมาดูผลงานของเรานะคะ ว่ามันโอหรือไม่โอนะคะ ว่ามันจะไปรอดหรือไม่ไปรอดนะคะ ใส่นะ เราจะใส่ แป๊บเดียวร้อนแล้วพี่น้อง ใส่แค่นี้พอนะคะ แล้วเราก็จะปิดไว้ ตอนนี้ 16 นาฬิกา 17 นาที ก็อีกแป๊บนึง 12 นาทีเรามาดูกันค่ะ Let's go. พี่น้อง มันก็ถึง 12 นาทีแล้วเด้อ เฮามาเบิ่งสภาพมันพี่น้อง เดี๋ยวข้อยเปิดฝาให้เบิ่งเด้อ ปุ๊บ เปิดให้เร็วให้ไว แล้วข้อยจะปิด เขาเจ้าบอกว่า ข้อยปิดเตาแก๊สแล้วพี่น้อง ดูฝีมือซาลาเปา เขาเจ้าบอกว่าถ้าเฮา อู้ มันฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง ว้าว ถ้าเฮาอยากบ่ให้มันเหลือง ต้องใส่น้ำส้มสายชูเด้อพี่น้อง ข้อยจะบีใหม่ๆ ให้พวกเจ้าเบิ่ง อู้ อู้ ร้อนมาก ร้อนมาก เห็นปะ ควันหาหับอยู่พี่น้อง ใหม่สดจากเตา ครั้งแรกในชีวิต ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ รอบนี้ค่ะ ครั้งที่สอง เฮ็ดจนได้ดีพี่น้อง ใช่เลย รอบนี้โอเค มันคือซาลาเปาจริงๆ ค่ะ แซ่บพี่น้อง ใส่ถั่วเหลืองผสมถั่วแดง ค่ะ มากินซาลาเปายั่วๆ กันพี่น้อง ซาลาเปา ซาลาเปานะคะ ทำมาจากถั่วแดง ถั่วเหลืองนะคะ <laughs> ประมาณ 60 ก้อนพี่น้อง อันเนี้ยค่ะ อันนี้หัดเฮ็ดนะคะ อันนี้หัดเฮ็ด ข้อยบ่แม่นมืออาชีพเด้อพี่น้อง มากินเบิ่ง เดี๋ยวข้อยจะใส่ไส้มันหลายๆ พี่น้อง แซ่บเนาะ ไส้มันเยอะๆ แต่ว่าแป้งที่เฮ็ดก็เหลืออยู่พี่น้อง ซื้อมาบ่แพงหรอก ข้อยซื้อมาถุงละ แป้งมัน แป้งสาลีเหล็กอเนกประสงค์ ข้อยซื้อมาประมาณ 30 บาท อันนี้ได้ประมาณ 60 ก้อนเนาะ 60 ก้อน รอบนี้ทำสำเร็จนะคะ เป็นก้อนอยู่ ว่า เดี๋ยวข้อยจะตัดคลิปวิธีขั้นตอนการเฮ็ด ตั้งแต่ครั้งแรกเลยในการนวดแป้งผสมแป้งให้เบิ่ง เหงื่อออกแตกพับๆ เลยพี่น้อง แต่ผลงานออกมามันก็โอเคนะคะ มันก็ใส่ได้กับข้าวอยู่พี่น้อง แต่ต้องพัฒนานิดนึง นิดเดียว อะไรคะ ความอร่อย สูตรข้อยเอง พัฒนาไม่มากหรอกค่ะ พัฒนานิดนึง ความอร่อย บอกว่าเฮ็ดขายใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง เฮ็ดกินเองนี่ล่ะ <laughs> มา มา มากินด้วยกันพี่น้อง พอไปวัดไปวากับเขาได้อยู่พี่น้อง แซ่บเฮา แต่ว่าแซ่บเพิ่นบ่ ข้อยบ่ฮู้เด้อ แต่ว่าในสายตาข้อย แซ่บข้อยพี่น้อง แซ่บมาก สุดยอด เยี่ยม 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 ตักมา